มีผู้หญิงเป็นร้อยมีผู้ชายเป็นหมื่นแต่ว่าเธอได้ไม่เหมือนคนอื่นจึงได้เขียนความคิดลงในกระดาษเธอไม่ค่อยสวยแต่ว่าใจสะอาดเธอเป็นที่หนึ่งในใจของฉันแต่ว่าเธอคงจะลืมแล้วมั้งภาพที่คิดไว้คงไม่ได้แค่ฝันคงไม่ใช่ผู้ชายทำให้เธอสมหวังมีผู้หญิงเป็นร้อยมีผู้ชายเป็นหมื่นแต่ว่าเธอได้ไม่เหมือนคนอื่นจะได้เขียนความคิดลงในกระดาษเธอไม่ค่อยสวยแต่ว่าใจสะอาดเธอเป็นที่หนึ่งในใจของฉันแต่ว่าเธอคงจะลืมแล้วมั้งภาพที่คิดไว้คงไม่ได้แค่ฝันคงไม่ใช่ผู้ชายทำให้เธอสมหวัง
ก็มารู้นำพาให้ฉันมาเจอเธอผู้ชายที่เซ่อเซ่อที่เธอก็ยังมองเป็นคนธรรมดาไม่มีดอกบีเอ็มแต่เธอใจเย็นไม่นานก็คงมีเธอมาใจดาวบนฟ้าแต่เป็นดาวอยู่บนดินไม่นานอยู่กับฉันแต่ไม่นานคงจะชินกูเดินมาคนเดียวไม่มีแก๊งไม่มีทีมแรปเปอร์ที่กระจอกแต่สักวันกูจะมีให้เธอเป็นหนึ่งในใจตลอดถึงไม่มีรถสปอร์ตเธอก็ไม่คิดจะถอดใจไม่รู้วันไหนก็จะจากไปถึงทางจะไม่ข้ามกับหลอดไฟสัญญาชีวิตเธอจะปลอดภัยไม่ว่าพรุ่งนี้เป็นอย่างไรจะมีเพียงเธอตลอดไปตลอดใจ
มีผู้หญิงเป็นร้อยมีผู้ชายเป็นหมื่นแต่ว่าเธอได้ไม่เหมือนคนอื่นจึงได้เขียนความคิดลงในกระดาษเธอไม่ค่อยสวยแต่ว่าใจสะอาดเธอเป็นที่หนึ่งในใจของฉันแต่ว่าเธอคงจะลืมแล้วมั้งภาพที่คิดไว้คงไม่ได้แค่ฝันคงไม่ใช่ผู้ชายทำให้เธอสมหวังมีผู้หญิงเป็นร้อยมีผู้ชายเป็นหมื่นแต่ว่าเธอได้ไม่เหมือนคนอื่นจะได้เขียนความคิดลงในกระดาษเธอไม่ค่อยสวยแต่ว่าใจสะอาดเธอเป็นที่หนึ่งในใจของฉันแต่ว่าเธอคงจะลืมแล้วมั้งภาพที่คิดไว้คงไม่ได้แค่ฝันคงไม่ใช่ผู้ชายทำให้เธอสมหวังเอ
แม้จะนานเท่าใดที่ใจจะไปหาแม้นว่าไกลเท่าใดเพียงเธอแค่หนึ่งหาแม้นว่าเธอจะมีใครแต่ใจของไฟหาแม้นว่าฉันจะอดตายแต่ใจไม่เหนื่อยน้องเป็นสาวเนื้อสูงเรือลิบเลี้ยวลมเนื้อพัดปลิวลอยลิ้วบนดอยพี่เป็นหนุ่มน้อยยังเคยเฝ้าคอยอยากจะเห็นดาวน้อยล่องลอยลงมามีผู้หญิงเป็นร้อยและมีชายเป็นหมื่นแต่เธอนั้นไม่เหมือนคนอื่นจะได้เขียนความคิดลงในกระดาษเธอไม่ค่อยสวยแต่ว่าใจสะอาดเธอเป็นที่หนึ่งในใจของฉันแต่ว่าเธอจะลืมแล้วมั้งภาพที่คิดไว้ก็เป็นได้แค่ฝันก็ไม่ใช่ผู้ชายที่ทำให้เธอสมหวังมีผู้หญิงเป็นร้อยและมีชายเป็นหมื่นแต่ว่าเธอได้ไม่เหมือนคนอื่นได้เขียนความคิดลงในกระดาษเธอไม่ค่อยสวยแต่ว่าใจสะอาดจะเป็นที่หนึ่งในใจของฉันแต่ว่าเธอคงจะลืมแล้วมั้งภาพที่คิดไว้คงเป็นได้แค่ฝันคงไม่ใช่ผู้ชายที่ทำให้เธอสมหวังเอย